เอาแล้วนะ เย้
หวัดดีสหาย ถ้ามีอะไรจะช่วยก็บอกฉันได้นะ ถ้านายต้องการอะไร ไม่เป็นไร ขอบใจ ฉันทำเองได้อยู่แล้วล่ะ เอ่อเพื่อนนายโอเคปะ
เย่ยานบ้านทั้งหมดของวันนี้
งานนี้คงไม่ได้เสร็จได้ง่ายๆแน่
ว้าว เละหมดเลยแฮะ
เอาเป็นว่ามันก็ perfect แล้วล่ะ
เจ้าหมอนั่นเป็นใครกันนะ
นายไม่มีทางตามฉันทันหรอกนะ
เจ้าเด็กนั่น เขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่นะปั้น ไอเด็กนั่นมัน
น่าสยดสยอง ใช่
เจ้าเม่น
ไม่นะ นายกลับมา
แกจะต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำ แกหักหลังฉัน
เราคงต้องเจอปัญหาอะไรอีกเยอะแน่ๆเลย ก็จะต้องผ่านเรื่องราวอันแสนโหดร้ายพวกนี้ไปให้ได้ ไม่ว่าก็จะต้องพบเจออะไรก็ตาม นายโดนฉันแซงแน่คอยดู แน่ใจใช่ไหมะ ว้าว ฮะตามฉันไม่ทันสิ
คายเขาออกมานะเฮ้ย
เราต้องตายกันหมดแน่เลยอะ
ตายซะเถิดเจ้าหนู